สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็จะพาทุกคนนะคะมาชมดอกไม้และก็พาดูแมวด้วยนะคะ แมว แมวน่ารักมากเลย มานี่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  นี่นะคะ พาดูแมว ดอกไม้สวยมากๆเลยนะคะทุกคน อากาศที่ Switzerland ก็ดีมากเลยนะคะทุกคน ดีมาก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  ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของคนสวิสเนาะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบแฟลตนะคะอพาร์ตเมนต์หรือเขาเรียกว่าคอนโดอะไรเงี้ยต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นแบบบ้านอะไรเงี้ยเนาะ โอเคเราขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยนะคะแบบ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็คิดบวกอยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะเจอบททดสอบไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะจงคิดบวกเข้าไว้นะคะแล้วก็ ยิ้มเข้าไว้แล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย